จิตอาสา songsi ด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับกับผมจ่าสิบตรีสุชาตินรงกูลนะครับพิธีกรจิตอาสาจากหน่วยกองพันทหารขนส่งที่ยี่สิบสี่กองบัญชาการชุดที่สี่ครับ ครับท่านผู้ชมก็ยังอยู่กับกับผมใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับจิตอาสานำเที่ยวถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงานะครับในช่วง อี พี ที่หนึ่งที่ผ่านไปนั้นนะครับ ผมได้นำท่านผู้ชมนะครับมาทราบถึงประวัติความเป็นมาของถ้ำพุงช้างนะครับแล้วก็เข้าเยี่ยมชมภายในถ้ำกันนะครับ เรายังอยู่กันในถ้ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมไปติดตามรับชมบรรยากาศภายในถ้ำพุงช้างกันต่อนะครับมีความงดงามของหินงอกหินย้อยนะครับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับกาลเวลาผ่านไปนับพันปีนะครับจะมีเรื่องราวหินงอกหินย้อยนะครับ ฟอสซิลต่างๆเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ยังอยู่กับกับผมนะครับวันนี้จิตอาสานำเที่ยวถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงานะครับชมภาพบรรยากาศข้างในกันได้เลยนะครับ
ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้
ส่วนจุดนี้นะครับเป็นภาพลายเส้นของหินนะครับเราสังเกตดูดีๆนะครับเป็นลักษณะเหมือนรูปผู้หญิงนั่งตกปลาอยู่นะครับ
โอ้
ด้านล่างจะมีถังใส่ปลาอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับจริงอยู่ครับ
ได้ครับภาพลายเส้นนี้เราต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงครับเรามองจะเราจะมองเห็นชัดนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เอาน้ำหล่อเลี้ยงพวกนี้เราจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ
คือต้องมีการสาดน้ำใส่ก่อน
ได้ครับผม คือธรรมชาติก็สร้างมาครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในถ้ำพุงช้างนะครับตอนนี้ครับ
ส่วนจุดนี้จะจะเป็นฟอสซิลครับ
อืม
เป็นพวกฟอสซิลหอยตัวเล็กๆพวกนี้ครับ
ฟอสซิลนะครับเพราะว่า
ใช่ครับผม
อย่างอย่างที่คุณลุงได้บอกคือ เมื่อก่อนน่าจะอยู่ใต้ท้องทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใต้ท้องทะเลมาก่อนใช่ครับผม
อืม
นี่ส่วนจุดนี้ครับ
ครับ เป็นเป็นฟอสซิลทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับผม
คุณลุงเข้ามาทำงานเป็นไกด์จิตอาสาในการนำเที่ยว ถ้ำพุงช้างนี้นี่ได้อย่างไร
เอ่อคือเมื่อก่อนผมก็เอ่อทำงานอยู่ที่บ้านทรงไทยครับแล้วก็พอดีก็ไอ
ครับ
ผมไม่ไม่ไม่ชอบอยู่แบบคนเดียวครับ
ครับแล้ว บทบาท ของของไกด์จิตอาสาที่นี่ในแต่ละวันเนี่ย คือต้องต้องทำอะไรบ้างไหมครับผม
คือบทเช้าถึงเราก็มาทำความสะอาดของที่ปากถ้ำอะไรพวกนี้
ครับ
ตอนเช้าก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลในถ้ำก่อนครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ
อืมครับ
เเราต้องเข้ามาดูหมดก่อนนะครับ ส่วนจุดนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับกลีบดอกบัวปั้มอยู่นะครับ
กลีบดอกบัวใช่ไหมครับ
ได้ครับ ส่วนจุดนี้ จุดที่ว่าหินหอกหินย้อยที่สมบูรณ์ที่สุดของถ้ำนะครับ
ครับ
อ่าตรง ส่วนตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกบัวฟั่มอยู่นะครับมันจะมีอยู่สามชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองและชั้นที่สามนะครับ
ครับผม
มันจะเป็นอยู่สามชั้นนะครับ
ครับ
อ่าพอเรามาอยู่ด้านในแบบนี้ครับ ปะการังในท้องทะเลพวกนี้นะครับ
ครับ
อ่าด้านบนหินที่ย้อยลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นลักษณะคล้ายๆกับโหลดกาแฟพวกนี้นะครับก็เรียกว่าหินย้อย
ครับ
อ่าด้านล่างแบบนี้มันก็เรียกว่าหินงอกหินงอกหินย้อยพวกนี้นะครับปีหนึ่งเขาจะงอกมาประมาณแค่หนึ่งมิลนะครับ
ครับ ครับ
จุดนี้สมัยก่อนเราเปิดถ้ำใหม่ๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับมันจะห่างอยู่ประมาณหนึ่งเซนแต่ตอนนี้มันจะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับมันต้องใช้เวลาอีกนานครับ
ครับ โอ้ครับ
กว่าจะเชื่อมต่อครับ
ครับก็
ส่วนจุดเป็นหินสีขาวพวกนี้คือเพิ่งย้อยมาใหม่เราจะสัมผัสอะไรก็ไม่ได้นะครับกว่าจะเป็นสีน้ำตาลแบบพวกนี้ต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ
อืม ครับ ครับนี่ก็ก็ฝากนักท่องเที่ยวนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับในการ
โอเค
เที่ยวชมนะครับหินงอกหินย้อยห้ามไปสัมผัสเขานะครับเพราะเขามีชีวิตนะครับเดี๋ยวเขาจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับแล้วเราจะไม่ได้ชมความงดงามของธรรมชาติ
ครับผมโอเคส่วนด้านล่างนี้นะครับจุดนี้ด้านล่างนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของทางจังหวัดพังงานะครับ
อ๋อ
ชาวจังหวัดพังงาเขาทำพิธีกรรมอะไรพวกนี้เขาจะเอาน้ำมนต์ในนี้ไปหนึ่งขวดนะครับเพื่อไปทำพิธีกรรมนะครับ
ครับ
คือความเชื่อของคนจังหวัดพังงานะครับอ่างน้ำมนต์นี้จะมีอยู่ตั้งปีนะครับจะไม่เคยขาดน้ำถ้าว่าปีไหนแล้งจัดน้ำก็อาจจะลดไปสักนิดหนึ่งแต่ไม่ขาดไม่แห้งครับ
ครับผม ครับผม
โอเคนะ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่ครับผม ส่วนจุดนี้มันจะเป็นหินปูน หินปูนพวกนี้ เหมือนทางทางใต้ ทางใต้ทางพังงาครับ
ครับ
เขามีแค่สองฤดูกาลนะครับแค่ฤดูฝนกับฤดูแล้งนะครับ
ครับ
ช่วงนี้มันจะเป็นฤดูฝนครับมันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเราจะเห็นเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าว่าช่วงฤดูแล้งช่วงกุมภามีนาเมษาพวกนี้นะครับ น้ำพวกนี้จะแห้งสนิทแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลและจะมีประกายเพชรของพวกแร่ซิลิก้าหมดทั้งก้อนเลยครับ หินพวกนี้เราก็สัมผัสไม่ได้ครับ
อ๋อครับ ครับ
ครับ
ครับผม
ส่วนจุดนี้ มันจะเป็นฟอสซิลสัตว์ทะเลน้ำลึกนะครับเขาเรียกว่าไอ้ฟอสซิลเทเลพอด ฟอสซิลตัวนี้ นักธรณีวิทยาเขาเข้ามาสำรวจนะครับมันเป็นฟอสซิลเขาเรียกว่าฟอสซิลเทเลพอดน้ำต้องลึกเป็นกิโลครับต่อมีฟอสซิลพวกนี้นะครับ
โอ้แสดงว่าอยู่ใต้ท้องทะเลลึก
ใช่ครับ
มาก
ด้านบนนี้จะเป็นพวกฟอสซิลมีอยู่เยอะครับ ส่วนจุดนี้ ส่วนจุดนี้นะครับเขามีชื่อว่าหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปีนะครับตรงนี้เวลาช่วงหน้าฝนฝนตกเยอะๆตรงนี้จะเป็นน้ำตกลงมามันก็สวยมากครับแต่เวลานักท่องเที่ยวเข้ามามันจะเปียกนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับ
นี่นี่ถือว่าเป็นเป็นเสน่ห์หรือความแตกต่าง ของถ้ำพุงช้าง
ใช่ครับผม
จากถ้ำอื่นๆในในประเทศไทยได้ได้เลยไหมคุณลุงครับ
ได้เลยครับ
ครับ
คือหินย้อยก้อนนี้ของเรามันจะแตกต่างกันที่ว่าหินพวกนี้มันจะโปร่งแสงได้ครับ
ครับ
ด้านล่างมันจะโปร่งแสงได้แสงมันจะทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะว่ามันเป็นหินแก้วลักษณะคล้ายๆกับหินแก้วหินใสๆพวกนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวลองมาทดสอบดูได้เลยครับ
ครับ หินหินนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของถ้ำพุงช้างนะครับคุณลุงครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับจุดนี้เป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวชอบเช็คอินครับ
ครับ
เนี่ยมันจะโปร่งแสงทะลุแบบนี้ได้ครับ
อ๋อนี่นี่คือเราจับได้ไหมครับแบบนี้
จับได้ครับหินพวกนี้จับได้ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเสน่ห์ของถ้ำพุงช้างแตกต่างจากถ้ำอื่น
ใช่ครับผม
ในในประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักท่องเที่ยว
ใช่ครับหินแต่ละชนิดมันจะแตกต่างกันอยู่เยอะครับ
มาเยี่ยมชมครับ
ในถ้ำนี้มันจะมีหลากหลายหินชนิดครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
อ๋อนี่คือโปร่งโปร่งแสงอ่า ไม่ส่องแสงให้ดูครับ
โอเคส่วนด้านซ้ายมือครับมันจะเป็นหินอีกชนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นหินอ่อนหินอ่อนที่เขาตัดไปทำพื้นบ้านพวกนี้นะครับ
ครับ
อ่านี่คือหินอ่อนนะครับ เพราะว่าภูเขาลูกนี้มันมีหลากหลายหินชนิดนะครับ
ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมทัวร์ถ้ำพุงช้างและก็ ทีมจิตอาสา กองพันทหารขนส่งยี่สิบสี่กองบัญชาการยุทธวิธีครับ
เดี๋ยวตรงปลานะครับตรงนี้เป็นหัวตรงนี้เป็นครีบของเขานะครับตรงนี้หางตรงนี้ก็มีชื่อว่าปลาเก๋าลาดพริกนะครับเพราะว่าเดินกันมานานแล้วคงจะหิวแล้วนะครับ
ของราชพริกครับ
<laughs> ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าปลาตัวนี้มันจะมีแต้มแดงๆอยู่ด้วยครับลักษณะคล้ายๆกับปลาเก๋าครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
jitarsa songsiด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความส
โอเคเรานั่งเรือนั่งแพเดินเท้ารวมแล้วระยะทางก็ประมาณเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับ
ครับ
เรามาสิ้นสุดแค่จุดนี้นะครับ
อ๋อครับ
จุดนี้ด้านบนเขามีชื่อว่าบัลลังก์ทองนะครับด้านล่างเป็นอ่างทองคำลักษณะคล้ายๆกับบาทของพระครับ
ครับ อืม ครับ
โอเคถ้ำลูกนี้จริงๆเราไปทะลุฝั่งนู้นได้นะครับแต่เราพานักท่องเที่ยวมาได้แค่นี้เพราะว่าเราต้องถ้าเราไปทะลุฝั่งนู้นไปอีกห้าร้อยเมตรก็ไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาเขาเรียกว่าหมู่บ้านตากแดดแต่เราพาไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องข้ามไปในช่องนี้
โอ้ ครับ
ช่องนี้น้ำประมาณหน้าหน้าอกนะครับเลยจากช่องนี้ไปก็เพดานถ้ำจะกดลงมาต่ำมาก
ครับ
เราต้องคานเข้าไปมันจะเลอะนะครับเลยเลยพามาได้แค่นี้นะครับ
ถ้า ถ้าเราไปทะลุฝั่งนู้นก็คือสองตำบลเลยเดี๋ยวจาก
ใช่ครับ
ท้ายช้างไปตากแดด
ใช่ครับผม
แล้วก็ คุณลุงครับ จุดนี้คาดว่าน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางของถ้ำพุงช้างเขาถ้ำพุงช้าง
ใช่ใช่ครับ
เป็นแบบนั้นได้ไหมครับ
โอ้ อ๋อจุดศูนย์กลางก็ประมาณนั้นเลยครับ
ครับ
ประมาณอยู่จุดศูนย์กลางของถ้ำพุงช้างเลยครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ถ้ำลูกนี้ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวผมจะให้ทดสอบปิดไฟดูความมืดของในถ้ำนะครับการท่องเที่ยวที่แตกต่างไม่เหมือนเราเที่ยวตามทะเลพวกนี้นะครับ
ครับ ครับผม
เราจะให้สัมผัสความมืดของในถ้ำนะครับลองปิดไฟดูนะครับ
ครับครับ
คือถ้ำพุงช้างนี้ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าคุณเอกพัฒน์ขำนรงค์ แกฝันว่าในถ้ำนี้จะมีสมบัติอยู่นะครับแกฝันอยู่สองคืนแกก็มาปรึกษาทางเจ้าอาวาสที่วัดเจ้าอาวาสก็ให้แกเข้ามาค้นหาอยู่นะครับ
ครับ
แกเข้ามาค้นหาอยู่สองวันนะครับ แกก็ไม่เจออะไรนะครับแกก็กลับไปทำงานปกติอยู่เดือนกว่าแกก็ฝันอีกพอฝันอีกแกบอกว่ามีผู้ชายแก่ๆใส่ชุดขาวมาบอกแกว่าให้ลูกเข้ามาในนี้อีกหนึ่งครั้งแกก็พารุ่งเช้าแกก็พาคนงานว่าให้ลูกเข้ามาในนี้อีกหนึ่งครั้งแกก็พารุ่งเช้าแกก็พาคนงานเข้าไปจันทลุฝั่งนู้นครับ
ครับ
จันบ่ายสามโมงกว่าครับไม่เจออะไรครับพอตอนขากลับมาครับแกมาเจอจุดจุดนี้ครับ จุดนี้ครับจุดที่ว่าเป็นช้าง อ่าเป็นสมบัติของชาติเลยครับเป็นช้างมีงวงมีหูมีลูกกระตาสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยครับด้านบนหินก้อนสีแดงลักษณะคล้ายๆกับร่มหรือว่าเสวตฉัตรนะครับปกคลุมหัวช้างอยู่
ครับ ครับ ครับ
เขาก็มีชื่อว่าราชาช้างเผือกครับไฮไลท์ของถ้ำพุงช้างครับจุดนี้ที่ได้ลง
ช้างเลย
Unseen Thailand ครับ
ครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับของถ้ำพุงช้างนะครับคือหินรูปช้างเผือกสีขาวนวลนะครับซึ่งเป็นหินที่มีลักษณะคล้ายหัวช้างมีดวงตาเป็นหินสีแดงใบหูขาหน้าและมีงวงช้างยื่นออกมานะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในรูปนะครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับก็คือมีหินสีแดงปกคลุมรอบๆเฉพาะหัวช้างนะครับท่านผู้ชมครับทำให้จินตนาการได้ว่าเปรียบเสมือนช้างมีเศวตฉัตรปกคลุมอยู่นะครับ เรียกได้ว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ออกมาได้อย่าง มหัศจรรย์นะครับจนได้รับการประกาศจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเป็น Unseen Thailand เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งหินรูปช้างเผือกสีขาวนวลนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายนะครับ ของถ้ำพุงช้างนะครับที่เราสามารถเดินมาได้ นะครับเพียงแค่ในช่วงนี้นะครับซึ่งจากที่คุณลุงไพบูลย์นะครับไกด์นำเที่ยวของเราได้บอกเอาไว้ก็คือ เราสามารถเดินมาได้เพียงแค่นี้นะครับ เดินต่อไป ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ระดับน้ำและเพดานของถ้ำนะครับก็จะอยู่ในลักษณะที่ต่ำแล้วนะครับเราไม่สามารถเดินต่อไปได้นะครับ ไฮไลท์ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่ง คุณเอกพัฒน์คำนรงค์นะครับผู้ ริเริ่มนะครับ บุกเบิกนะครับทัวร์ถ้ำพุงช้างนะครับเป็นผู้ค้นพบนะครับ หินรูปช้างเผือกสีขาวนวลนี้นะครับคุณเอกพัฒน์คำนรงค์ก็เป็นคุณพ่อของคุณพี่กุ๊กไก่นะครับ ผู้ทำทัวร์ถ้ำพุงช้างในปัจจุบันนะครับก็เป็นผู้เป็นผู้สืบทอด ต่อจากคุณพ่อนะครับ คุณเอกพัฒน์คำนรงค์นะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าการ ได้เข้ามาในถ้ำพุงช้างนะครับ เปรียบเสมือนเราได้ลอด นะครับช้างตัวใหญ่ ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในแต่ละวันหรือทุกๆครั้งนั้นก็มีความสุขนะครับกิจกรรมต่างๆก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับไม่ได้รับอันตรายหรืออุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น นะครับนั่นก็เปรียบเสมือน ช้างเป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองมีบารมีในการ ปกปักรักษานักท่องเที่ยวผู้มาเยือนพี่น้องประชาชนทุกคนของจังหวัดพังงาและ จังหวัดอื่นๆครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไป พูดคุยกับ ทางทีมทัวร์ถ้ำพุงช้างนะครับกัน ที่ด้านหน้านะครับด้านหน้า ปากทางเข้าถ้ำนะครับเราจะย้อนกลับทางเดิมนะครับก็ระยะทางประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับที่เราได้เข้ามานะครับ ระหว่างนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับชาว ต่างชาตินะครับก็เข้ามาเที่ยวภายในถ้ำพุงช้างกันนะครับ ครับถ้ำพุงช้างแห่งนี้นะครับหากวันไหนนะครับฝนตกหนักหรือมีปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับทางทีมทัวร์ถ้ำพุงช้างนะครับก็จะไม่อนุญาตนะครับที่จะนำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาภายในถ้ำนะครับซึ่งก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยต่างๆด้วยนะครับ วันนี้โอกาสดีนะครับทีมจิตอาสา กองพันทหารขนส่งยี่สิบสี่กองบัญชาการช่วยรบที่สี่นะครับ ได้เข้ามาภายในถ้ำพุงช้างนะครับเป็นจิตอาสาพาเที่ยวถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงาครับ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งเป็นเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ และหาก ต้องการแจ้งเหตุต่างๆนะครับสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
โครงการพระราชทานนามนี้ การพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาsongsiด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาsongsiด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราออกกันมาจากถ้ำพุงช้างนะครับระยะทางก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรใช่ไหมครับพี่กุ๊กไก่ครับครับก็ความงดงามความมหัศจรรย์ของ
ค่ะ
ถ้ำพุงช้างข้างในนะครับครับนี่ก็เป็น ทีมนะครับทัวร์ถ้ำพุงช้างนะครับโดยนำโดยพี่กุ๊กไก่นะครับเดี๋ยวจะให้พี่กุ๊กไก่นะครับได้พาพวกเรานะครับมาแนะนำนะครับได้รู้จักกันนะครับว่าภายในทีมถ้ำพุงช้างนะครับมีใครบ้างนะครับและความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ทำทัวร์ถ้ำพุงช้างตรงนี้นะครับได้ให้นักท่องเที่ยวท่านผู้มาเยือนจังหวัดพังงานะครับมีความได้รับชมนะครับสิ่งมหัศจรรย์นะครับอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับทีมพี่ๆเขานะครับมีความรู้สึกความภาคภูมิใจกันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังจากพี่ๆเขาได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ กิรชยาขำนรงค์ค่ะ กุ๊กไก่ค่ะ ผู้นำเที่ยวทัวร์ถ้ำพุงช้างนะคะ
สวัสดีครับ ผมสุวัฒน์แก้วภักดีครับ ที่เล่นชื่อเปียกครับ ความภาคภูมิใจของผมนะครับ มาทำงานอยู่ภายในถ้ำขุนช้างได้เป็นไกด์ นะครับ ให้กับดรหม่อมหลวงคุณน้ำผึ้งกิติยากรนะครับ เป็นภาคภูมิใจของผมที่สุดเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมไพบูลย์ กุยกุลครับชื่อเล่นพวยครับ อ่าผมภาคภูมิใจตรงที่ว่าได้ทำงานบริการนักท่องเที่ยวทั่วไปครับอ่าได้เงินมาจากบริการจากนักท่องเที่ยวผมได้รับเงินเดือนได้ ช่วยส่งลูกเรียนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริยนต์แก้วการจรครับ ชื่อออสครับ เป็นไกด์นำเที่ยวในสถานที่ถ้ำพุงช้างนะครับ มีความ เอ่อได้ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวทุกคน แล้วก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ได้เป็นเอ่อ สิ่งมหัศจรรย์ของระดับจังหวัดพังงาและต่างประเทศครับผม
สสวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ ป้าหนการ ชื่อเล่นชื่อกิฟลี่นะครับ ความภาคภูมิใจก็ ความภาคภูมิใจก็คือ ได้เรียนรู้ภาษาไปในตัวและได้มีอาชีพไปเลี้ยงครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิรภาพระวังหารครับ ชื่อเล่นชื่อวีครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยชุมชนพังงาครับ สาขาการจัดการบริหารครับ ความประทับใจนะครับที่ได้มาทำที่นี้ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ในช่วง วันหยุดนะครับ และก็ได้มีอาชีพนะครับ ไปเลี้ยงครอบครัว และก็ได้มีรายได้นะครับ ได้เข้ามาจุนเจือนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธิติพงษ์แก้วภักดีครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับความภาคภูมิใจของผมก็คือที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วยครับและประเทศไทยด้วยครับ ดีใจครับที่ได้มาทำงานตรงนี้ครับและอีกอย่างได้เงินไปเลี้ยงดูลูกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนพรุตเทพนรงค์ครับ พันครับ ผมอยู่ในทีมงานนะครับผู้ดูแลถ้ำพุงช้างนะครับ มีความภาคภูมิใจนะครับ ผมเป็นคนชาวพังงาเกิดในพังงานะครับ สามารถ ทำให้พังงาติดอันดับประเทศและอันดับโลกนะครับ ในด้านการท่องเที่ยวนะครับส่งเสริมทั้งรายได้นะครับ ระดับชุมชนและระดับประเทศนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็นะครับได้ทราบถึงความรู้สึกนะครับความภูมิใจของทีมพี่ๆจิตอาสาทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่นำผมและก็ทีมงานนักท่องเที่ยวหลายๆคนหลายๆท่านได้เข้าชมภายในถ้ำพุงช้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ พี่กุ๊กไก่นะครับ ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมนะครับทัวร์ถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงาแล้วก็พี่ๆทุกคนมากนะครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงานะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกับรายการจิตอาสานำเที่ยวถ้ำพุงช้างไปในวันนี้นะครับ ก็สิ่งมหัศจรรย์นะครับ นอกเหนือจากธรรมชาตินะครับ คือการมาท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่นะครับ เป็นผู้มาเที่ยวผู้มาเยือนที่ดีงามนะครับ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่กับประเทศไทยของเราต่อไปนะครับ จิตอาสานำเที่ยวถ้ำพุงช้างในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เป็นสิ่งดีๆที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ติดตามรับชมนะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ให้ สิ่งมหัศจรรย์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ อยู่คู่กับประเทศของเราต่อไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้นำเสนอเรื่องราวของถ้ำพุงช้างไปนะครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับกิจกรรมจิตอาสา นำเที่ยวนะครับ เชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกับผมจ่าสิบตรีสุชาติณรงค์กูลนะครับ พิธีกรจิตอาสาและทีมงานนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ชาติไทยรวมใจน้องพี่ การพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย